Who came before you. The legacy of your family. You are your mother. And whether you like it or not, you are one.
หนังตะลุง Hot News ทาง Marvel Studio นะฮะได้มีการปล่อยตัวอย่างใหม่ล่าสุดของ ShangChi and the Legends of Ten Rings นะฮะเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนต่อไปของจักรวาล Marvel Cinematic Universe นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวจากตัวอย่างที่ได้ปล่อยออกมานะฮะทางของชางชีเนี่ยเป็นผู้สืบทอดอำนาจครับของพ่อของเขาครับที่เป็นเจ้าสำนักนักฆ่านั่นเองครับซึ่งตัวของซีมูริวที่เป็นพระเอกเนี่ยชางชีเนี่ยต้องหนีจากพ่อของเขาหนีจากสำนักครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องการที่จะสืบทอดอำนาจการเป็นนักฆ่าของสำนักนี้ครับแต่ว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่สามารถหลีกหนีโชคชะตาได้นานครับทางสำนักครับก็ได้มีการส่งคนเข้ามาเพื่อที่จะจับตัวของชางชีเนี่ยกลับไปที่สำนักนั่นเองครับสำหรับตัวอย่างที่ออกมาณปัจจุบันนี้นะฮะที่ผมเห็นอย่างหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคือไอ้ Ten Ring เนี่ยไอ้แหวน10วงเนี่ยมันไม่ใช่แหวนที่สวมนิ้วเหมือนใน comic ที่เป็นแมนดารินสวมแหวน10วงแล้วมีพลังพิเศษนะฮะในแหวน10วงเนี่ยมันคือแหวนที่เป็นกำไลข้อมือครับข้างละ5ข้างละ5วงนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เจ้าสำนักเท่านั้นที่มีครับทุกคนนะฮะที่น่าจะเป็นนักสู้ของสำนักเนี่ยมีไอ้วงแหวนเนี่ยครับเพื่อใช้ต่อกรใช้พลังพิเศษของวงแหวนนี้ครับอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เรียกว่าใช้ในการควบคุมวงแหวนนี้อยู่เหมือนกันตอนแรกเนี่ยผมก็มีการคาดการเอาไว้อยู่เหมือนกันนะก่อนหน้านี้เป็นเรื่องน่าตกใจอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวของชางชีครับเรียกว่าไม่ได้มีพลังอะไรมากมายนะแล้วก็คิดอยู่ว่าแล้วตัวของชางชีเนี่ยจะไปเข้าร่วมกับทีมแอเวนเจอร์ยังไงจะมีการไปต่อสู้กับฮีโร่คนอื่นได้ยังไงมีการต่อสู้กับตัวร้ายคนอื่นได้ยังไงเพราะว่าตัวเองไม่ได้มีพลังพิเศษนะฮะดูไปดูมาแล้วคล้ายๆกับ Daredevil หรือว่า Iron Fist ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับตัวของชางชีนะฮะแต่ว่าในครั้งนี้ครับเราได้เห็นแล้วว่าตัวชางชีเนี่ยมีพลังพิเศษเหมือนกันนะมีอุปกรณ์พิเศษเหมือนกันนะที่จะทำให้ตัวของชางชีเนี่ยสามารถต่อสู้กับวายร้ายได้นั่นเองครับสำหรับตัวของชางชีนะฮะรับบทโดย ซีมูริวครับผมในตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเราได้เห็นเรื่องของการคารวะภาพยนตร์กังฟูหลายๆเรื่องครับเหมือนกับที่เฉินหลงหรือว่าโจซิงฉือได้เล่นเอาไว้นั่นเองครับแต่ว่าในตัวอย่างที่ออกมาตอนนี้ครับเรียกว่ามีฉากแอคชั่นที่เยอะพอสมควรเลยแล้วก็ตัวเอกเนี่ยดูรู้สึกว่าจะไม่ได้มีความตลกเหมือนกับเฉินหลงหรือว่าโจซิงฉือครับแต่ว่ามีความหม่นหมองอยู่ในใจครับเหมือนมีปมอยู่ในใจฮะเป็นเด็กหนีออกจากบ้านนั่นแหละทำให้โทนของ ShangChi and the Legends of Ten Rings เนี่ยน่าจะดูแล้วนะฮะอาจจะมีความหม่นๆสักนิดนึงเหมือนกันนะคือมันก็เป็นสไตล์ของ Marvel นั่นแหละที่จะทำให้ดูสนุกนะฮะแต่ว่าตัวอย่างที่ออกมาตอนนี้มีความหม่นของภาพยนตร์เยอะพอสมควรนะฮะทำให้เราได้เห็นมุมต่างๆของฮีโร่คนใหม่คนนี้นะฮะในเรื่องนี้ครับยังได้ตัวละครของทิมลอสนะฮะจาก The Incredible Hulk ครับซึ่งเป็นตัวละครที่จะมีบทบาทในซีรีส์ของ She-Hulk ด้วยนะฮะที่จะลงทาง Disney Plus นั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะจะเล่าถึงเรื่องราวของชางชีที่จะต้องเผชิญหน้ากับอดีตของเขาครับกับองค์กรลึกลับครับถ้าถามผมว่าเรื่องราวของ ShangChi and the Legends of Ten Ring เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะฮะผมคิดว่าไอ้ Ten Ring เนี่ยไอ้พลังพิเศษไอ้วงแหวนของเจ้าสำนักเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนจะมีนะผมคิดว่าไอ้วงแหวนเนี่ยเจ้าสำนักน่าจะทำเลียนแบบมาจากวงแหวนที่เป็นตัวให้พลังต้นกำเนิดนะฮะแต่ว่าของชางชีเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวครับที่สามารถใช้พลังของวงแหวนที่เป็นต้นฉบับได้นั่นเองครับโดยที่ทางสำนักนักฆ่าเนี่ยครับน่าจะมีการมอบวงแหวนเนี่ยครับให้กับสมาชิกหลายๆคนครับให้สามารถใช้พลังได้แล้วก็มีการฝึกวิทยายุทธ์ต่างๆครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจมากก็ตรงนี้นี่แหละภาพยนตร์นะฮะได้นักแสดงนำอย่างซีมูหลิวนะฮะในบทของชางชีครับแล้วก็มีเหลียงเฉาเว่ยมาสมทบด้วยนี่เป็นตัวร้ายเลยเป็นพ่อของชางชีครับมีอควาฟิน่าครับมีมิเชลโยนะฮะสำหรับใครนะฮะที่เป็นแฟนๆของ Marvel Studio นะฮะช่วงนี้ Marvel ก็มีการปั่นกระแสเยอะมากเลยมีการปล่อยตัวอย่างออกมาเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่ไม่ได้มีภาพยนตร์เข้าโรงหนังมานานแล้วนะฮะทางภาพยนตร์ของ Marvel ที่จะเข้าเรื่องล่าสุดเนี่ยก็มีการเลื่อนออกมาประมาณปีแล้วไหมจาก Black Widow นะฮะจาก Black Widow ที่เลื่อนมาตั้งแต่ปีก่อนนะฮะตอนนี้ก็เดือนหน้าครับกรกฎาคมนี้น่าจะได้ดูกันแล้วครับสำหรับ Black Widow นั่นเองครับแล้วก็มีชางชีต่อมาปิดท้ายด้วย Eternal ในปีนี้ฮะยังไงก็ต้องคอยติดตามกันให้ดีๆนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของจักรวาล MCU Marvel Cinematic Universe
I told Glad I was right. Never. You can't run from your past.
But you want it?
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel